คือคนทักเยอะมากค่ะ <laughs> ทักเยอะมากว่า ตัวเล็กลงมากอะไรอย่างเงี้ยยิ่งวันนี้ใส่กางเกงยีนรัดรูปใส่เสื้อเอวลอยอะไรเงี้ยปกตินี่คือจะต้องใส่ชุดอำพรางหุ่นตลอด วันนี้มาหลังจากดูดไขมันไปแล้วประมาณ 1 เดือนค่ะเริ่มเข้าสัก 2-3 อาทิตย์เนี้ยเห็นรูปร่างตัวเองที่เปลี่ยนแปลงแบบว่าขาเล็กลงหน้าท้องหายไปคลอดอะไรเงี้ยก็รู้สึกดีใจเลยค่ะว่าตัวเองผอมลง ประทับใจมากที่สุดหรอก็น่าจะเป็นผลลัพธ์ของการดูดไขมันนะเนาะ เพราะเป็นสิ่งที่เราคาดหวังไว้อะแล้วมันได้แล้วตอนนี้คือมันยังไม่ครบ1 เดือนดีแต่มันเห็นผลประมาณ 70-80% แล้วเป็นที่พึงพอใจของหนูแล้วอะค่ะคือมันคุ้มแน่นอนกับที่เราตั้งไว้อะมันเกินความหวังเราแล้วว่ามันโอเคอะคือมันคุ้มอยู่แล้วค่ะ ทำได้ตั้งแต่วันแรกค่ะวันแรกไปเนี่ยก็อาจจะมีระบมบ้างนิดนิดหน่อยหนูก็ขับรถแล้วค่ะ <laughs> หนูก็ขับรถแล้วค่ะ 2-3 วันแรกก็ยังอาจจะมีระบมบ้างในการเข้าห้องน้ำนิดหน่อยแต่ใช้คำว่าไม่ต้องพักฟื้นอะได้คือเรื่องจริงว่าไม่ต้องพักฟื้น สำคัญนะจำเป็นนะแล้วก็ต้องมีการนวดการอะไรอย่างเงี้ยที่คุณหมอแถมให้ก็คืออันนั้นก็คือเป็นเรื่องที่ดีอะค่ะพี่ทำให้หุ่นลงเร็ว แล้วก็ผิวไม่เป็นคลื่นด้วย ให้เปิดใจเยอะๆเนาะถ้าเราคิดอยากจะทำแล้วอะเราดูคลินิกให้ดีอย่างเช่นแบบคลินิกคุณหมอลูกหนูเนี่ยที่หนูดูมาเนี่ยก็คือมีมาตรฐานที่ค่อนข้างดีใช้เครื่องดีเครื่อง BodyTite ที่ไม่เจ็บไม่ระบมแบบไม่ต้องพักฟื้นเป็นพนักงานออฟฟิศก็สามารถไปทำงานได้เลยไม่ต้องกลัวมาดูเลย <laughs> ค่ะ